สวัสดีครับจากบริษัท DMT เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับเรามาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านซิลินเฮาส์นนทบุรีครับหน้าเลยครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับที่ได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมรอบบ้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานพื้นนะครับลงเสาเข็มใหม่แล้วก็พื้นที่จะทำทรายล้างอีกนะครับแล้วก็เรื่องของงานรั้วนะครับรั้วของตัวบ้านแล้วก็เรื่องของตัวงานหลังคาครับหน้างานนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนะครับหลังผมนี่เลยเห็นไหมอันนี้นะครับเป็นงานรั้วที่เราได้รับการว่าจ้างให้มาทำนะตัวรั้วเนี่ยนะครับแล้วก็ลงเป็นเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรเป็นกลุ่มไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำเรื่องของ footing นะครับแล้วก็หล่อตัวเสาคอสลอหรือว่าตัวเสาเอ็นอย่างนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับก็เป็นงานก่ออิฐปกตินะครับทั่วไปที่เป็นงานรั้วใช่ไหมครับข้างบนก็จะมีทับหลังด้านล่างก็จะมีคานนะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน ครับงานรั้วนะมาถึงตรงนี้เลยเห็นไหมถึงตรงนี้เลยเอามุมนี้ดีกว่านะนี่งานรั้วถึงตรงนี้เลยนะครับก็ตรงนี้ก็จะมีทับหลังแล้วก็งานก่อผนังอิฐนะครับแล้วก็เรื่องของตัวคานเช่นเดียวกันตรงนี้จะเป็นงานชิ้นแรกที่เราได้รับการว่าจ้างให้มาทำนะแล้วก็ตรงนู้นก็เป็นงานชิ้นเดียวกันก็คืองานรั้วตรงนู้นอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หลักๆเลยนะก็คือที่ใหญ่ๆเลยของหน้างานนี้ก็จะเป็นงานพื้นกับงานหลังคาโดยที่งานพื้นเนี่ยคุณเห็นไหม จะมีงานพื้นปูนเนี่ยที่เราเทใหม่นะครับยาวเป็นตัว L ไปข้างหลังเลยตรงนี้นะครับลงเป็นเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรประมาณ70กว่าต้นได้ ปูพรมยาวไปเลยนะครับก็คือตรงนี้พื้นที่น่าจะประมาณสัก70กว่าตารางเมตรเพราะว่าเสาเข็ม6เหลี่ยม1ต้นเนี่ยนะครับจะครอบคลุมพื้นที่ได้1ตารางเมตรนี่คือเป็นมาตรฐานของทางบริษัทเรานะถ้าสมมติว่าคุณมีพื้นที่10ตารางเมตรเราก็จะลงปูพรมทั้งหมด10ต้นในงานนี้ก็มี70กว่าตารางเมตรก็ลง70กว่าต้นเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับถ้าคุณต่อเติมเป็นงานพื้นงานหลังคาเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เรื่องของเสาเข็ม6เหลี่ยมแบบนี้ได้นะครับนี่ก็จะเป็นงานปกติทั่วไปเลยนะครับพื้นนะครับลงเป็นเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรปูพรมวางเหล็กพื้นครับแล้วก็ปรับพื้นด้วยทรายแล้วก็เทพื้นปูนหนา10เซนซึ่งปูนที่เราใช้เนี่ยก็เป็นปูน strength 240นะครับก็คือเป็นงานปูนที่ใช้ทั่วไปตามปกติทุกหน้างานบริษัทไหนก็ตามก็จะใช้ประมาณนี้แหละหรือว่าถ้าคุณต้องการความแข็งแรงมากกว่านี้ก็280ไปก็แล้วแต่นะครับจะใช้ตัวไหนก็แล้วแต่กันออกแบบอะไรประมาณนี้นะครับนี่คุณเห็นไหมจะมีเรื่องของเหล็กเนี่ยที่วางไว้ทั้งหมดนี้นะผมจะมาอธิบายฟังนะว่าเหล็กแต่ละไซส์ของบริษัทเราเนี่ยเรามาทำอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะเหล็กนิ้วคูณนิ้ว นิ้วคูณนิ้วเนี่ยจะใช้อยู่ใน3งานนะครับงานแรกก็คือเรื่องของแปหลังคาแปหลังคาเนี่ยก็จะยิงยึดแผ่นหลังคานะครับงานที่2เนี่ยก็คือเรื่องของตัวรั้วระแนงบังตารั้วระแนงบังตาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เอาเหล็กนิ้วเนี่ยมาซอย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 ใช่ไหมแล้วก็เอาแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับมายิงยึดก็เป็นไม้ระแนงอีกทีนึงแล้วส่วนที่3เนี่ยก็คือเรื่องของเสาแผงหรือเสาแต่งหน้าตัวบ้านใช่ไหมครับก็จะเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยซอยข้างใน5เส้นเพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็คือเหล็ก6คูณ2 6คูณ2เนี่ยนะครับจะเป็นส่วนที่เรามาเสริมตกแต่งเรื่องของอาเสหลังคาถ้าคุณเลือกรับหลังคาไซส์ XL เนี่ยเหล็กตัวนี้นะครับจะขึ้นไป turn บนเหล็ก4เพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามแล้วก็ซ่อนแผ่นหลังคาได้ด้วยหรือถ้าคุณมีงบประมาณที่จำกัดนะอยากได้งบประมาณที่ต่ำลงมากว่านี้นะครับเรื่องของงานหลังคาเนี่ยคุณสามารถเอาเหล็ก6คูณ2เนี่ยไปแทนเหล็ก4ได้เลยมันก็ยังซ่อนแผ่นซ่อนรังน้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่เป็นหน้าที่ของเหล็ก6คูณ2ที่เราใช้แต่ถ้าใครอยากจบนะ XL ผมแนะนำเลยว่าจบที่สุดนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ ก็คือเหล็ก3คูณนิ้วครึ่ง3คูณนิ้วครึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของจันทัน จันทันเนี่ยก็จะซอยห่างประมาณสัก 90 เซนเมตรหนึ่งก็แล้วแต่หาลงตัวเท่าไหร่ก็ใช้ประมาณนั้นได้ แต่ไม่เกินเมตรหนึ่งเนี่ยคือกำลังดีนะครับจะเป็นหน้าที่ของจันทัน แล้วก็ตัวนี้นะครับสุดท้ายคือเหล็ก4คูณ4ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราใช้การค้ำโครงหลังคาเนี่ยทางบริษัทผมหรือว่าทางผมเนี่ยก็จะแนะนำเป็น3คูณ3นะครับเพราะว่ามันจะเล็กและกระทัดรัดไม่เกะกะ แต่ถ้าใครอยากได้ดูความแบบดุดันแข็งแกร่งไม่เกรงใจใครนะครับก็สามารถเลือกเป็น4คูณ4แบบนี้ก็ได้ มาค้ำเสาโครงหลังคานะครับแต่ถ้าอยากแนะนำนะถ้าใครใช้ตัวนี้นะก็ให้เป็นแบบบ้านเดี่ยวอะไรประมาณนี้พื้นที่เยอะๆก็จะดีกว่า มันจะได้ไม่กินพื้นที่มากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเหล็กต่างๆ ที่เราใช้นะ ผมบอกกันนะว่าคุณเห็นไหมว่ามันจะมีสีเหล็กด้วยกัน2แบบนะครับสีแรกเนี่ยจะเป็นสีแดงแบบแดงเขาเรียกแดงเลือดหมูมั้งนะเป็นสีแดงเลือดหมูก็เป็นสีดำสีดำเนี่ยนะครับจะเป็นเหล็กที่ยังไม่ได้ทาสีกันสนิม แต่อันเนี้ยนะครับถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะรู้เลยว่าเหมือนเขาว่าทาสีดำทับไปแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่เห็นไหมมันจะมีรอยแดงๆอยู่ตรงนี้เห็นไหม อันนี้คือยกตัวอย่างคร่าวๆนะเพราะว่าถ้าเป็นสีดำของเหล็กจริงๆอะนะครับมันจะเป็นสีดำที่ไม่ได้เป็นเนื้อแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้กล้องจะเห็นไหมนะมันไม่ได้เป็นสีดำเนื้อแบบเนี้ยมันจะเป็นสีดำเนื้อแบบเงาๆอีกแบบนึงอันนี้คือเขาทากันสนิมไปแล้วนะครับแล้วก็ทาสีดำทับอีกทีหนึ่งไปแล้วนะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสีกันสนิมจะเป็นเหล็กที่ทาสีกันสนิมอย่างเดียวนะครับตรงนู้นก็เหมือนกันตรงนู้นก็เหมือนกันนะครับตรงนี้คือสำคัญมากๆนะเวลาได้งานเวลาช่างเขาได้เหล็กมาเนี่ยเขาต้องทานี้ไว้ก่อนเพราะว่ามันจะได้ป้องกันการเกิดสนิมนะครับเวลาคุณไปเชื่อมโครงหรือไปทำงานก็ขัดขัดปลายเอาหน่อยนึงขัดขัดในส่วนที่จะเชื่อมเอาหน่อยนึงเพื่อที่จะให้มันเชื่อมติดนะบางที ถ้าคุณไปเชื่อมดื้อๆกับไอตัวที่มันทากันสนิมทิ้งไว้บางทีมันก็ไม่ติดเพราะฉะนั้นก็นี่ครับเป็นรูปแบบหน้างานของหน้างานหลังนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมคร่าวๆนี่นะครับภาพรวมคร่าวๆหน้างานหลังนี้ใหญ่มากๆเลยเห็นไหม ก็อย่างที่ผมบอกไปนะก็เป็นงานพื้นครับลงเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรปูพรม70กว่าต้นนะแล้วก็มีเรื่องของงานรั้วนะครับรั้วเนี่ยก็จะมีเสาเข็ม6เหลี่ยม footing คานนะครับแล้วก็หล่อเสาคอสลอขึ้นมาก่อผนังที่เป็นอิฐถูกไหมแล้วก็เป็นทับหลังวิ่งข้างบนอีกทีนึงเหมือนกัน ตรงนู้นก็เหมือนกันก็เป็นในส่วนของตัวงานรั้วที่เราทำเหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้นะครับที่คุณเห็นเขาสกัดพื้นไว้เนี่ย ผมคิดเลยนะว่า ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่ทำพื้นใส่รางทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจที่จะทำพื้นใส่รางนะครับรอติดตามหลังนี้ได้เลยนะครับซีรินเฮาส์นนทบุรีสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจต่อเติมนะครับ สามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับ เรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องนะครับหรือว่างานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาทำเองเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มครับทุกแพลตฟอร์มจะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเรานะครับทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จเผื่อหน้างานหน่อยนะครับตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้แต่วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ